ในที่ทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ลาดหลุมแก้วหรือที่ขอนแก่นนะครับ บรรยากาศในการทำงานที่เหมือนกันก็คือก็จะเป็นการทำงานแบบ เป็นพี่เป็นน้องนะครับหัวใจของวิศวกรรมผลิตนะครับพี่ก็ ไม่อยากให้เกิดในส่วนของเบรกดาวน์นะครับไม่อยากให้ ใครมาว่านะครับหน่วยงานวิศวกรรมผลิตนะครับว่าคือต้นเหตุของปัญหาต่างๆของโรงงาน เทคโนโลยีที่ทันสมัยก่อให้เกิดการเรียนรู้ก่อให้เกิดการพัฒนานะครับเทคโนโลยีสมัยนี้มันไปได้เร็วนะครับเราเองก็ต้องเรียนรู้ ในส่วนของเทคโนโลยีตลอดเวลานะครับ สวัสดีครับพี่หมูครับ
สวัสดีครับดอน
ครับ
ดอนก็มาอยู่ในขอนแก่นก็ประมาณ4 ปีแล้วเนาะ
ครับ
ก็อยู่ในส่วนของวิศวกรรมผลิตนะครับเมื่อก่อนพี่ก็รู้ว่าดอนทำงานอยู่ลาดหลุมแก้ว แต่พี่ก็อยากจะรู้ว่าทำไมดอนถึงได้มาอยู่ที่ขอนแก่นครับ
ขอเล่าเริ่มต้นนะครับตั้งแต่หลังจากที่ผม เรียนจบนะครับก็จากต่างจังหวัดนะครับก็ได้เริ่มเข้ามาทำงานที่แรกนะครับก็ที่ ซีพีแรมลาดหลุมแก้วนะครับได้เริ่มงานมาตั้งแต่ปี 2543 นะครับถ้านับจากตอนนี้ก็ประมาณ 22 ปีครับเข้ามาเป็นช่างควบคุมเครื่องจักรแล้วก็ช่างซ่อมบำรุงครับผมก็ในส่วนงานของวิศวกรรมกลางครับซึ่งสมัยก่อนนะครับโรงงานลาดหลุมแก้วก็จะมีแค่โรงงานเดียวที่ผลิตในส่วนของสินค้าขนมจีบซาลาเปานะครับก็ ยังเป็นโรงงานเล็กๆอยู่ทางช่างเองก็ ไม่ได้เยอะนะครับก็มีส่วนของ ดูแลระบบแล้วก็ดูแลเครื่องจักรในรายการผลิตทาง PM ก็จะเป็นส่วนใหญ่ ของกลุ่มของช่างนะครับที่จะทำหน้าที่นะครับดูแลเครื่องจักรทั้งหมดของโรงงานหลังจากที่ทำงานไประยะหนึ่งน่าจะประมาณสัก2 ปีได้นะครับก็ได้ไปเรียนต่อนะครับในสาขาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับที่มหาลัยปทุมธานีนะครับตอนนั้นก็มีทำงานไปด้วยแล้วก็ไปเรียนนะครับช่วงเย็นแล้วก็ช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ครับก็หนักอยู่ครับช่วงนั้นก็ทั้งเรียนทั้งทำงานครับแต่ก็สนุกนะครับในการทำงานที่ซีพีแรมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรปี 2560 นะครับก็ได้ย้ายมาที่โรงงานขอนแก่นนะครับมารับผิดชอบในส่วนของงานวิศวกรรมการผลิตทางพี่หมูพี่หมีนะครับก็มอบหมายให้รับผิดชอบในส่วนของงานวิศวกรรมผลิตนะครับดูแลทั้งโรงงานเบเกอรี่แล้วก็อาหารพร้อมรับประทานครับผมเองนะครับก็เป็นคนนครพนมนะครับการได้ย้ายมาอยู่ที่โรงงานขอนแก่นนะครับก็เหมือน ได้กลับบ้านนะครับ
ก็ถือว่าทำมา 22 ปี ถือว่าทำงานมาใกล้เคียงกับพี่ เพราะว่าพี่เข้า CPRAM ก็ 42 วิถีทางของดอนก็ใกล้เคียงกับพี่ เพราะว่าพี่ก็มาสายปวส แล้วก็ไปเรียนต่อมาเหมือนกัน แล้วทีเนี้ย ตั้งแต่ดอนเข้ามาทำงาน ตั้งแต่เริ่มต้น จนถึงปัจจุบันเนี้ย ดอนคิดว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานของเราอย่างไรบ้าง
มีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะครับตั้งแต่ผมเริ่มทำงานมาแต่แรกนะครับก็ ไม่ว่าจะเป็นระบบงานนะครับ ขอบข่ายของงานเองนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็จะเห็นได้ว่าการบริหารงานนะครับของผู้บริหารของพนักงานทุกส่วนงานนะครับก็จะทำงานไป ในนโยบายเดียวกันนะครับสอดคล้องไปด้วยกันทุกสาขาทุก BU ทำให้เรา มีมาตรฐานเดียวกันนะครับผมก็จะยกตัวอย่างในการทำกิจกรรม TPM นะครับก็ที่ทุกสาขาทุกส่วนงานนะครับก็มีการทำกิจกรรมเหมือนกันมีเป้าหมายมีแผนงานที่ชัดเจนครับอีกด้านหนึ่งก็คือในด้านของวิศวกรรมผลิตมีการเปลี่ยนแปลงทั้งด้านของเครื่องจักรใหม่นะครับสิ่งที่ต้องเรียนรู้นะครับทั้งเครื่องจักรของเบเกอรี่แล้วก็อาหารพร้อมรับประทานนะครับถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะครับเครื่องจักรเองก็จะมีเครื่องจักรรุ่นใหม่ๆยี่ห้อใหม่ๆ เพิ่มเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ ให้ทีมงานได้เพิ่มทักษะ ของงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผม
ก็ดอนทำงานมาทั้งสองที่เนาะทั้งที่ลาดหลุมแก้ว และก็มาทำงานอยู่ที่ขอนแก่น พี่ก็อยากจะรู้ว่าบรรยากาศและวัฒนธรรมทั้งสองที่เนี่ย ดอนคิดว่ามันมีความเหมือนและความต่างกันอย่างไรบ้าง
มีความแตกต่างกันครับที่ก็อย่างเช่นในส่วนของโรงงานลาดหลุมแก้วเองเนาะที่เคยทำงานก็จะส่วนใหญ่นะครับพนักงานส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใน กรุงเทพปริมณฑลนะครับแล้วก็เป็นพนักงานที่มาจากต่างจังหวัดไม่ว่าจะมาจากภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานก็จะมีเยอะนะครับแต่ในส่วนของมาทำงานที่ขอนแก่นนะครับคนที่ทำงานอยู่พื้นฐานก็จะเป็นคนในจังหวัดขอนแก่นแล้วก็คนที่อยู่ในจังหวัดที่ใกล้เคียงนะครับที่มาทำงาน ในส่วนของงานนะครับก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมายนะครับเราคุ้นเคยอยู่แล้วในวัฒนธรรมของอีสานนะครับจะเห็นได้ว่าตอนที่ผมมาทำงานใหม่ๆนะครับผมจะเห็นพนักงานนะครับถือข้าวเหนียวมากินช่วงเที่ยงนะครับก็ทำให้นึกภาพถึงว่า ครอบครัวที่ไป ทำงานแล้วเขากินข้าวร่วมกันนะครับก็ทำให้รู้สึกว่าบรรยากาศนี้มีความอบอุ่นนะครับการได้มาทำงานที่ขอนแก่นก็ ทำให้เหมือนกับเราได้กลับบ้านนะครับมีความอบอุ่นนะครับทำงาน ร่วมกับครอบครัวครับผม ในที่ทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ลาดหลุมแก้วหรือที่ขอนแก่นนะครับ บรรยากาศในการทำงานที่เหมือนกันก็คือก็จะเป็นการทำงานแบบ เป็นพี่เป็นน้องนะครับมีการให้คำปรึกษานะครับก็ตรงนี้เองก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับผม
แล้วดอนมาอยู่ที่ขอนแก่นเนี่ยตอนนี้ ดอนต้องรับผิดชอบทั้ง อาหารพร้อมรับประทานแล้วก็ทั้งเบเกอรี่ ดอนคิดว่า งานที่ได้รับมอบหมายเนี่ยเป็นยังไง
ครับเครื่องจักรนะครับทั้งส่วนของอาหารพร้อมรับประทานแล้วก็ในส่วนของ เบเกอรี่นะครับปัจจุบันนี้ก็จะมีความทันสมัยมากขึ้นนะครับพี่ในส่วนตรงนี้เองก็มีทั้งเครื่องจักรที่เราคุ้นเคยแล้วก็ไม่คุ้นเคยนะครับตรงนี้เองก็ต้องเรียนรู้นะครับในส่วนของทีมงานเองก็ต้องพัฒนาในส่วนของทักษะอยู่ตลอดเวลาแนวทางการทำงานของผมนะครับส่วนใหญ่ก็จะไปในทางของการรับฟังนะครับรับฟังปัญหาที่เราเจอปัญหาที่หน่วยงานอื่นเขาบอกมา รับฟังทีมงานเพื่อเอาปัญหาตรงนี้นะครับมาเรียนรู้นะครับแล้วก็เอาไปปฏิบัตินะครับก็ ในการทำงานที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับนะครับพี่มีทั้งผิดพลาดนะครับแล้วก็งานเลทล่าช้าก็ค่อนข้างเยอะอันนี้ก็เอาไปเรียนรู้ทั้งในส่วนของตัวผมเองแล้วก็ทีมงาน
อืม
ในการทำงานปัจจุบันเองนะครับก็อาศัยช่างที่มีความรู้ความชำนาญนะครับในการ
อือฮึ
ทำงานเพื่อให้ประสิทธิภาพของงานเราออกมาดีแล้วก็รองรับในส่วนของกระบวนการผลิตนะครับที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับ ซึ่งผมจำได้นะครับเมื่อก่อนที่ เจ้านายพูดอยู่เสมอนะครับในที่ประชุมนะครับก็จะบอกว่า เวลาจะออกรบก็ต้องให้อาวุธเขาไปรบนะครับก็ให้อาวุธที่เหมาะสมเวลาที่ไปรบนะครับ ตรงนี้เองก็ทำให้เรารู้ว่าเวลาที่เราทำงานเองนะครับเราก็มีเครื่องมือที่เหมาะสมในการทำงานเช่นเดียวกันนะครับ หรืออีกคำพูดหนึ่งนะครับที่แกพูดบ่อยๆก็คือปลาเร็วกินปลาช้านะครับ
อือฮึ
ก็คือตรงนี้เองก็เหมือนกับว่าคู่แข่งของเรานะครับก็มีเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีการพัฒนาเยอะขึ้นครับตรงนี้เองเราก็ ต้องทำงานให้มันรวดเร็วนะครับแล้วก็ พัฒนาโรงงานของเราเพื่อ ให้ก้าวมากกว่าคู่แข่งไปเรื่อยๆครับผม ในเรื่องเทคโนโลยีของเครื่องจักรนะครับก็ การเริ่มต้นที่จะเรียนรู้นะครับก็อยากให้เรียนรู้ที่การ ฝึกใช้งานก่อนนะครับการเข้าใจเครื่องจักรก่อนนะครับ เข้าใจว่าเครื่องจักรมันทำงานยังไงนะครับเวลาที่เครื่องจักรมีปัญหานะครับเราจะได้รู้ว่า เครื่องจักรตัวนี้นะครับอุปกรณ์หลักในการช่วยไดหรือช่วยให้มันทำงานได้หรือวัตถุประสงค์ที่เอามาใช้งานนะครับมันคืออะไร นะครับเป็นเทคนิค หรือประสบการณ์ที่เคยผ่านมานะครับก็ส่วนใหญ่ก็คือถ้าเราใช้เครื่องหนึ่งเป็นนะครับก็จะสามารถต่อยอดไปอีกเครื่องหนึ่งหรือเครื่องที่2ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตรงนี้ก็มีความสำคัญครับผม ในส่วนของ การไปประยุกต์ใช้ในส่วนของเครื่องจักรพอเรารู้จักมันนะครับก็ ส่วนหนึ่งเองก็คือเวลาที่มีสินค้าใหม่นะครับ ที่ออกมานะครับบางทีเราก็ไม่ต้องไปซื้อเครื่องจักรใหม่นะครับเรามีเครื่องจักรเดิมอยู่แล้วนะครับที่เทคนิคหรือการทำงานที่คล้ายๆกันเราก็ใช้ สิ่งที่เรา มีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับปรับหรือไป adapt นะครับเพื่อแก้ไขเครื่องจักรเดิมให้สามารถผลิตสินค้าใหม่ได้ครับผมต่อยอดไปถึงการไปออกแบบนะครับพัฒนานะครับเป็นไคเซนของเราเองนะครับ
ครับ
ก็ส่วนนี้เองก็เป็นโน้ตฮาวด้วยนะครับเพราะเรา ใช้งานเป็น รู้จักเครื่องนะครับ สามารถพัฒนาได้ก็ออกแบบพัฒนาได้เช่นกันครับผม หัวใจของวิศวกรรมผลิตนะครับพี่ก็
อือฮึ
ไม่อยากให้เกิดในส่วนของเบรกดาวน์นะครับ
ครับ
เราก็ทำการบำรุงรักษาเครื่องจักรให้มันดีนะครับ รวมถึงปรับปรุงนะครับพัฒนาไคเซนยืดอายุการใช้งานนะครับไม่อยากให้ใครมาว่านะครับหน่วยงานวิศวกรรมผลิตนะครับว่า
ครับ
เครื่องจักรเสีย
อืม
นะครับรอสินค้านะครับเครื่องจักรเบรกดาวน์นานนะครับส่งมอบสินค้าล่าช้ารวมถึงคุณภาพสินค้าไม่ได้นะครับไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์ว่าในส่วนของวิศวกรรมนะครับคือต้นเหตุของปัญหาต่างๆของโรงงาน ดังนั้นเราก็อยากจะ หาวิธีการป้องกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการนำเทคโนโลยีมาใช้การหาระบบมาใช้นะครับ ซึ่งกิจกรรมที่เราทำอยู่อย่างเช่นระบบ TPM นะครับก็เป็น กิจกรรมที่ดีมากนะครับที่เป็นตัว ที่จะทำให้เราลดเบรกดาวน์นะครับแล้วก็ทำให้เรา ผลิตสินค้าได้แล้วก็โรงงานมีการพัฒนาครับทั้งหลายๆด้านครับผมทางด้านกิจกรรม TPM นะครับ ผมก็ได้รับผิดชอบในส่วนของ เสา PM นะครับของโรงงานขอนแก่นนะครับก็จะ พัฒนานะครับแล้วก็เอาระบบตรงนี้นะครับเข้ามาใช้ในงานผมแล้วก็ทีมงานของเสา PM นะครับก็จะช่วยกันทำงานนะครับเพื่อไม่ให้เกิดเบรกดาวน์แล้วก็มีประสิทธิภาพ ของเครื่องจักรนะครับยืดอายุการใช้งานนะครับลดต้นทุนของ การผลิตให้ได้มากที่สุดครับผม การมีส่วนร่วมของกิจกรรม TPM นะครับของเสา PM นะครับเราเริ่มจาก หาจุดบกพร่องของเครื่องจักรก่อนนะครับก็ อันนี้เองก็ทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องปรับปรุงแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงนะครับเพื่อให้เครื่องจักรนะครับกลับมาสู่สภาพเดิม นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ไม่อยาก ให้เกิดเบรกดาวน์นะครับเราก็มีกิจกรรมเรื่องของการเข้าไปเทรนนิ่งการให้ความรู้ในส่วนของพนักงานฝ่ายผลิตนะครับที่ดูทางด้าน AM นะครับเพื่อให้เขาสามารถดูแลรักษาเครื่องจักรได้เอง ด้วยตัวของเขาเองครับผมในส่วนของเสา PM นะครับที่ทำอยู่นะครับพี่ก็ มีการเทรนนิ่งนะครับทั้งในส่วนของช่างนะครับ ที่เบื้องต้นเลยก็จะมี5 basic นะครับอย่างเช่นระบบไฟฟ้าโบลนัทหล่อลื่น pneumatic ไฮดรอลิกนะครับแล้วก็ระบบส่งกำลังครับ
ครับ
ก็ในส่วนนี้เองเราก็จะทำการสอนนะครับช่าง
อือฮึ
PM นะครับทุกคนนะครับให้มีพื้นฐานแล้วก็สามารถ
ครับ
มีความรู้เอาไปดำเนินการกิจกรรม TPM นะครับ
ครับ
ก็จะมีทั้ง การสอนที่ให้ทาง หน่วยงานภายนอกผ่านการอบรมแล้วก็ เราสอนกันเองนะครับ
ครับ
ก็ยกตัวอย่างเช่น การสอนจากหน่วยงานภายนอกก็จะเป็นเรื่องของ PLC เพราะว่าการสอนจากหน่วยงานภายนอกเองก็คือจะมีอุปกรณ์ที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็เพียงพอในการสอนนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความชำนาญนะครับของผู้สอนเองนะครับก็จะทำให้ เขาได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจได้ง่ายขึ้นครับ
ครับ
ในการทำงาน TPM นะครับเราก็มีการ
ครับ
ทำงานร่วมกับ สาขาอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ลาดหลุมแก้วที่ลาดกระบังนะครับเวลาที่เกิดปัญหาเครื่องจักรนะครับก็มีการทำวิเคราะห์ไวๆนะครับ มีการ แชร์ความรู้กันนะครับเรื่องของเครื่องจักรที่เกี่ยวข้องที่มันคล้ายๆกันนะครับแล้วก็มี
ครับ
รายงานในส่วนของวาระคุณภาพนะครับถ้าเกิดเบรกดาวน์นะครับทุกครั้งนะก็เอาองค์ความรู้หรือเอาประสบการณ์หรือสิ่งที่มันเกิดนะครับแชร์ให้
ครับ
สาขาอื่นนะครับ
อืม
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิด breakdown case แบบเราเช่นเดียวกันครับ
ครับ
ผลงานที่ ตั้งแต่เริ่มทำงานมานะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ การ ได้รับมอบหมายให้ทำโปรเจกต์นะครับซึ่งก็จะมีในส่วนของที่
ครับ
ลาดหลุมแก้วโรงงาน3นะครับแล้วก็โปรเจกต์ของ โรงงานขอนแก่นนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราเริ่มตั้งแต่ การ ติดตั้งเครื่องจักรนะครับการ อบรมในส่วนของน้องนะครับให้ใช้เครื่องจักรนะครับรวมไปถึงเราได้มาดูแล เครื่องจักรตั้งแต่แรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่ เราคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วก็เป็นผลงานที่เราจะต้อง ทำให้มันต่อเนื่องแล้วก็ผลงานออกมาดีที่ทำที่ลาดหลุมแก้วนะครับก็จะเป็นเรื่องของการทำเครื่องจักรอัตโนมัติที่ออกแบบไว้เป็น process นะครับก็หลักๆก็คือกระบวนการผลิตตัวข้าวกล่องนะครับเริ่มตั้งแต่กระบวนการขึ้นรูป freezer แล้วก็กระบวนการแพ็คเป็นหลักนะครับซึ่งในส่วนของกระบวนการทั้ง3กระบวนการนี้นะครับก็ มันจะถูกแยกกันชัดเจนแล้วมีเครื่องจักรที่มีความแตกต่างกันนะครับ เราก็พยายามปรับในส่วนของกระบวนการหรือเป็น process ให้มันเป็น automation มากขึ้น มีการหาเครื่องจักรแล้วก็ มีการไปดีลกับทาง ซัพพลายเออร์ที่เป็นต่างประเทศนะครับ ให้เอาตัวสินค้าของเรานะครับไปพัฒนาเครื่องจักรของเขานำมาใช้กับโรงงานเรากับสินค้าเรานะครับแค่ โรงงานเดียวแต่ถ้าเป็นในส่วนของ ฝั่ง packing นะครับก็จะมี การเอา robot เข้ามาใช้ก็ถือว่าเป็น โรงงานแรกที่เอา robot เข้ามาใช้ ในส่วนของที่ขอนแก่นนะครับก็ ดีใจเหมือนกันนะครับที่ได้เริ่มตั้งแต่ติดตั้งเครื่องจักร
อือฮึ
นะครับเริ่มตั้งแต่แรกนะครับทำให้เราก็ได้รู้ปัญหา
ครับ
ตั้งแต่ต้นนะครับถ้าเราได้รู้ว่าตั้งแต่เริ่มต้นที่มาที่ไปของการสร้างโรงงานการติดตั้งเครื่องนะครับมันเป็นยังไงนะครับเวลาที่เกิดปัญหาไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่าทางเราเองนะคืออยากจะปรับเปลี่ยนนะครับแล้วก็ เข้าใจหมวดมันว่า สิ่งที่เราออกแบบไว้แต่แรกนะครับมันผิดพลาดตรงไหน การเปลี่ยนแปลงนะครับในส่วนของกระบวนการแล้วก็ machine นะครับผม ขอยกตัวอย่างในส่วนของเวลาที่ ซีลนะครับสินค้านะครับก็เห็นได้ว่าลูกค้าก็จะมีคอมเมนต์ว่า มันซีลยาก แล้วก็มันลอกยาก ทำให้เวลาที่จะกินมันยากแล้วก็มันมีความเสี่ยงเรื่องของตัวเศษพลาสติกนะครับที่จะหลุดไปที่สินค้านะครับเราก็ได้มีการนำเครื่องจักรนำ เรื่องของคุณภาพฟิล์ม นะครับเข้ามาใช้ในกระบวนการผลิตนะครับ
ครับ
เพื่อให้ ลูกค้านะครับพึงพอใจนะครับพึงพอใจยังไงนะครับก็คือ มันลอกง่าย นะครับแล้วก็กำลังการผลิตสูง
ครับ
นะครับในส่วนของโรงงานเองก็พึงพอใจที่ ลูกค้าพอใจนะครับแล้วก็เครื่องจักรเองก็ ไม่มีเบรกดาวน์นะครับผลงานตรงนี้เองเราก็ไป ประกวดในส่วนของ รางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัล President Award รางวัล Process Excellence นะครับแล้วก็รางวัลนวัตกรรมบัวบานนะครับผมผลงานนะครับที่ผ่านมานะครับก็ทำให้ผมก็ได้รับในส่วนของ รางวัลนวัตกรนะครับของบริษัทนะครับผม
และตอนนี้ดอนคิดว่าเนี่ยในส่วนที่ดอนรับผิดชอบในส่วนของวิศวกรรมผลิตที่ดูแลอยู่เนี่ยมันมีส่วนไหนที่ดอนดูบอกว่าเฮ้ยทำได้ดีนะและมีบางส่วนไหนที่คิดว่ายังทำไม่ได้และอยากให้พี่ที่เป็นหัวหน้า สนับสนุนอะไรดอนบ้าง
ส่วนที่ ดีนะครับของ หลังจากที่มาอยู่ที่ขอนแก่นนะครับก็ จะเห็นได้ว่า ทีมงานนะครับเราทำงานกันเป็นทีมแล้วก็ช่างนะครับไม่ว่าจะเกิดปัญหานะครับของโรงงาน อาหารพร้อมรับประทานนะครับก็ช่างที่มีความสามารถที่ของโรงงานเบเกอรี่นะครับก็จะเข้ามาช่วย แก้ไขปัญหาแล้วก็ทำให้ งานมันผ่านพ้นไปได้ก็สิ่งที่อยากจะปรับปรุงและพัฒนาต่อนะครับก็อยากจะปรับปรุงในส่วนของทักษะของช่างนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ เรื่องของข้อมูลในการจัดการนะครับเพื่อให้มันเร็วและเป็นแบบเรียลไทม์นะครับเรารู้เร็วแล้วก็สามารถแก้ปัญหาได้เร็วครับก็
ครับ
ทั้งข้อมูลนะครับก็อยากให้ทั้งในส่วนของ ช่างรวมถึงผู้จัดการนะครับสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ นะครับเอาไปบริหารจัดการข้อมูลตรงนี้นะครับ และในส่วนของที่อยากจะให้ทางพี่หมูนะครับหรือพี่หมีนะครับสนับสนุนก็เป็นเรื่องของการหาเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับเข้ามาใช้
ครับ ครับ อือหือ
ในโรงงานนะครับในส่วนของตรงนี้อยากให้เป็นโรงงาน Smart Factory มากขึ้นในอนาคตนะครับก็อยากให้มีการใช้เทคโนโลยีมีการใช้เรื่องของ AI
ครับ
IoT เข้ามาในการควบคุมเครื่องจักรคิดว่าสัก10
ครับ
ปี 20 ปีนะครับก็คงเป็น generation ใหม่นะครับเด็กรุ่นใหม่ที่เข้ามาทำงานนะครับโรงงานเองก็จะต้องมีการ
ครับ
ปรับปรุงแล้วก็ปรับตัวอยู่ตลอดเวลาครับผม
ก็สุดท้ายนี้ พี่ก็อยากให้ดอนลองฝากข้อคิดให้กับน้องๆในที่ทำงานแล้วก็คนที่ได้ฟัง สิ่งที่ดอนเล่า รู้สึกว่า สิ่งที่เราทำมาได้ข้อคิดอะไรบ้าง
ครับ เทคโนโลยีที่ทันสมัยก่อให้เกิดการเรียนรู้ ก่อให้เกิดการพัฒนานะครับเราก็ต้องมองว่าเทคโนโลยีสมัยนี้นะครับ บางทีเองก็ มันไปได้เร็วนะครับเราเองก็ต้องเรียนรู้ในส่วนของเทคโนโลยีตลอดเวลานะครับไม่คิดว่าองค์ความรู้ เมื่อก่อนที่เราเคยทำเป็นแล้วนะครับ มันจะอยู่ได้ตลอดเวลานะครับก็มันต้องมีองค์ความรู้ใหม่และเทคโนโลยีใหม่ที่เราต้องเรียนรู้อยู่เสมอครับผม
ก็จาก ที่ดอนเล่าให้พี่ฟังนะพี่ก็จะเห็นว่าดอนเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อคือดอนจะเป็นคนเรียนรู้ใฝ่รู้ตลอดเวลาเริ่มตั้งแต่เราทำงานมาใช่ไหมแล้วก็มาทำงานเราก็มีการไต่เต้าว่าเฮ้ยฉันต้องหาศึกษาหาความรู้ต่อ เพื่อจะสามารถเอาไปปฏิบัติสำหรับงานที่เรารับผิดชอบได้ดอนเป็นคนที่เรียนรู้แล้วเจออะไรดอนจะไม่ย่อท้อ อันนี้เป็นคุณสมบัติของระดับวิศวะนะครับ ต่อไปเหมือนดอนไปเรียนรู้แล้วก็อยากจะทำอะไร คิดค้นอะไรใหม่ๆเพื่อเป็นนวัตกรรมขององค์กรของ CPRAM ดอนก็มาคุยกับพี่อยากให้พี่ช่วยอะไรสนับสนุนอะไรพี่ก็ยินดีที่ เราจะไปด้วยกัน นะครับ
ได้ครับก็ขอขอบคุณทางพี่หมูนะครับที่ให้คำแนะนำนะครับก็ทั้งผมแล้วก็ในส่วนของทีมงานก็จะเอาไปปรับปรุงนะครับในสิ่งที่พี่หมูแนะนำมานะครับก็อยากให้ทาง
ครับ
CPRAM ของเรานะครับ มีการพัฒนาที่มากกว่านี้นะครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ